อเมริกาควรจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวกับจีนมากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ ถึงขั้นกลับไปใช้นโยบายในยุคสงครามเย็น ก็คือประกาศตัวเป็นศัตรูกับระบอบการปกครองที่เป็นคอมมิวนิสต์เลย ถ้าในความหมายในเชิงปฏิบัติในยุคนี้ก็คือการเข้าไปเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในจีนด้วยซ้ำ นี่เป็นข้อเสนอที่สร้างความฮือฮาอย่างมากโดยนักคิดนักวิชาการและนักการเมืองสายเหยี่ยวของอเมริกาอย่างน้อย2คนครับสองคนนี้ก็คือไมค์ คาลเลเกอร์อดีตสสของพรรครีพับลิกันและแมตต์ พอตตินเจอร์อดีตรองที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เขียนในบทความใน Foreign Affairs ซึ่งเป็นนิตยสารทางด้านนโยบายต่างประเทศที่มีชื่อเสียงมาก เรียกร้องให้รัฐบาลของโจไบเดนเนี่ยเลิกใช้นโยบายที่ใช้กับจีนในปัจจุบันนี้เลยเพราะมันไม่ทันต่อเหตุการณ์มันไม่มีวิสัยทัศน์และมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นถึงขั้นไปล้มระบบการปกครองในจีน ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เดือดร้อนถึงเบอร์ 2 ของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็คือเคิร์ท แคมป์เบลล์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศต้องออกมายืนยันนะครับว่ารัฐบาลโจไบเดนไม่มีนโยบายที่จะไปล้มล้างการปกครองของจีนอย่างแน่นอน เพราะว่าทุกวันนี้อเมริกาก็มีปัญหาเต็มมืออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสงครามในยูเครนสงครามในกาซา ปัญหาในทะเลแดงความอดอยากในแอฟริกาทั้งหลายเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องที่มันไร้ความจำเป็นจริงๆแล้วก็ก่อให้เกิดวิกฤตใหม่ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอย่างน้อยภายใต้รัฐบาลโจไบเดนเนี่ยก็คงจะไม่เห็นท่าทีที่รุนแรงหรือว่าก้าวร้าวเหมือนที่ นักการเมืองนักคิดสายเหยี่ยวต้องการแต่ไม่มีเป็นหลักประกันนะครับเพราะว่าปลายปีนี้จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในอเมริกาก็คงต้องดูนะครับว่าเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาแล้วนโยบายของอเมริกาต่อจีนจะเปลี่ยนไปแค่ไหน